พดแล้ว พดแล้ว พดแล้ว
ว้าว
ฟังเสียง ฟังเสียง อย่าพึ่งนะกว่า ฟังเสียงนกนะ
โอ้ สวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวป่วงพามาออกนอกสถานที่ มื้อนั้นมากินข้าว มื้อนี้สิเฮ็ดแนวกินเด้อจ้ะ มาในเมนูผัดหอยลาย แก๊สเปิดแนวใดล่ะเนาะ
เอามือขังมันก่อน มันฮ้อนอยู่บ่
ฮ้อน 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 ในการ เครื่องปรุงบ่าวยัดก็เตรียมมาแต่เฮือนแล้ว พาดมาขอดดีแท้ เพื่อสิแกะได้ไหม้สิบ่ไหม้ก่อนบ่ ตะหลิวข่อยก็อนาถาคักเด้อพี่น้อง กระทะฮ้าง ตะหลิวฮ้าง
น้ำมันลงไปก่อน นี่จะเป็นลูกมือแล้วบัดนี้
บ่าวยัดเป็นลูกมือ
ลงมาโลด
ดาดถุงคืออันนะ
วันนี้บ่าวยัดจะเป็นลูกมือนะ พี่น้องนะ
เชฟกระทะ
เชฟกระทะไหม้
คอนเซปต์ป่วงมันต้องแบบว่ามีกลิ่นไฟไหม้
มันร้อนไหมเนี่ย แก๊สอะ
ร้อน เขาน่ะร้อนมากเลยตอนนี้
แต่กลัวไม่เท่าบ่าวยัดหรอก บ่าวยัดร้อนมากเลยตอนนี้
หน้าผากเริ่มน้ำมันพายไหล
อันนี้ แนะนำด้วยนะ
อันนี้ก็สิกระเทียมกับบักพริก โอ้ย ลมพัดแก๊สพี่น้อง
แก๊สบ่ฮ้อนบ่ เร่งยัง
เร่งแล้ว
เร่งสุดเลย เออ หันแหละ สุด
สุดแล้ว
เบิ่งแต่ตะหลิวก็กินขาดแล้ว
คนกะฮ้าง กระทะกะฮ้าง ตะหลิวกะฮ้าง หอมมากเลย เฮาสิคั่วจนมันหอมกลิ่นไหม้กระทะพุ้นล่ะ
เป่าคนแล้วกว่า หม้อละฮ้อนอยู่
เบิ่งบรรยากาศ
เออ
ปิดผักค่ะ
ผักไม่ต้องปิดนะ
เอ้า จะใส่ทั้งก้านเลยเหรอ
ก็จับมาก็โหยหูดเลย
โอ้ย มันก็ง่ายเกิน
ของแท้
ปิดไว้ ถ้านี่สุก ผักกะบ่ล้างพี่น้อง <laughs> ใส่โลด บ่ตายเนาะ
ลมแฮงมื้อนี้ ก็สิมีเสียงลม เสียงรถ เสียงหยังจักหน่อย เพราะว่าอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศอยู่บ่
แม่น เอาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งก่อน
ระวังสาวป่วงเด็ดผัก ไผบ่เด็ดก็ซ่างเด้อ สาวป่วงเด็ด
เด็ด เด็ดค่ะ
แดดฮ้อนเป็นตาหน่าย อันนี้ก็สิเป็นอยู่ตลาดนะครับ นี่คือลานจอดรถ ลานจอดรถครับพี่น้อง
อุ้ย มีบ่งมันด้วยนี่
อันนี้คือตลาด ตลาดที่จะลงขายของเนาะ ครับ อันนี้ก็เป็นโรงเรียนครับผม โรงเรียนวัด วัดอะไรนะ
วัดนารา
วัดนาราภิรมย์ครับพี่น้อง อ่ะ ได้เวลาแล้ว หม้อฮ้อนแล้ว
ยา
หม้อกระทะมันคือจะอยู่กลางเลย
สาวปวงคิดแห้ง เริ่มหอมแล้ว
ใส่หอยลงไป หอยนี่ลวกมาแล้วเด้อ
ลวกสุกแล้ว บ่อยากซิดแฮงหน่อยหู อันกระทะหลุด
วันนี้จะเป็นลูกมือนะครับ
อยู่กับพี่การ อันนี้พริกเผา
พอ ไม่ต้องใส่เยอะ หอยเราไม่เยอะ โอเค แค่นี้พอนะจ๊ะพี่น้อง
ปิดไว้
ผัดหน่อย ผัดหน่อย อะไร อุ้ย ว่าแล้วลืมอะไร ลืมซอสหอย
ไม่เป็นไร เราใส่แค่ที่นี้
ไฟไม่ร้อนเนาะ
ลมพัด
ลมพัด
ใช่ ลมพัด กระต่ามันยังเฉย กระต่าอุปกรณ์ เอาขัง ขัง
ลมใหม่ซะเนาะ
ขังซะก่อน
ลมมาทางไหน โอ้ บ่ได้ขังปุ๊บมันฮ้อนปั๊บเลยวะ
เออ
นอนอยู่
เอาขังซะก่อน
ตั้งแต่ไปมาขังไง อ่ะ สาวปวงเอาอันนี้ไป เดี๋ยวเวลาขังผักกั้งเนี่ย เดี๋ยวมันก็สิกว่าจังเลยนะพี่น้อง
โอ้ โอ้ ลมมันแฮง ลมแฮง โอ้ย บ่อยากจะลงทุนโพด
เอาเหลือบ่ได้ตอนนี้นะ
บ่ต้องดอก เฮ็ดไปนี่ล่ะ ให้พี่น้องเบิ่ง
เอาแบบกระชับเวลากระชับแหน่
บ่กระชับดอก
เออ ใส่เลย ใส่เครื่องปรุงเลย หอมแล้ว หอมแล้ว
เครื่องปรุงของเราก็จะมี
เตรียมมาพอดีแล้ว 1 ช้อนโต๊ะ
อย่างละ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ
บอกหน่อยว่ามันคืออันนั้นนะ
อันนี้บ่แม่นผงขาวเด้อ <laughs> อันนี้ผงปรุงรส
อ๋อ นึกว่าเกลือ ตกใจเบิด
มีเกลือด้วยเหรอ
ไม่มี
มีน้ำตาลเด้อ
น้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะ
นี่ผงนัวอีก อุ้ย ขาวจุนพูน
ลองตกใจนะพี่น้อง
ยับเข้ามาใกล้ๆ ก็ได้ มันฮ้อน ตะลิตูนบ้าง
ใส่นม ใส่นม หยิบใส่ให้นมนะ
บ่ได้ บ่แม่น บ่แม่น พ่อก็จะขี้เดียดแท้ ก็อยากหักเถอะเนาะ ตกดะก่อน อุ้ย ปอกคือแต่ว่า
ใส่หมดเลย จะได้มันๆ นัวๆ
ตอนนี้ลมมาทุกทิศทาง หอมมากเลย
เสียดายไม่มีซอสหอย
ได้อยู่ เข้ามา พอแล้ว
โหระพายังไม่ใส่เลย
มันสุกแล้ว
โหระพาล่ะ โอ้ ลืม บ่ได้
อย่างสุดท้าย โหระพาบ่ละ
ลมแฮงดีว่ะ ไฟมอดแล้วบ่จ๊ะ
มิดอิ่มสิมอยู่
อิ่มสิมอยู่พูด ยุบย้อน ยุบย้อนอยู่บ่พักนี่ โพดแล้วพี่น้องเอ้ย
ลุ้นไฟว่ามันอีหยังบุญเลยจ้ะนี่ สิบ
เฮ็ดให้เพิ่นหน่อยกว่า
บ่ อันนี้ก็สิหลุดแหละ <laughs> น็อตมันสิหลุด
ไฟปลดแล้ว ปลดแล้ว ปลดแล้ว
ว้าว
ฟังเสียง ฟังเสียง อย่าพึ่งนะกว่า ฟังเสียงนกนะ
ฟังเสียง
เสียงมอไซค์นะ
แม่น หอมแล้ว นี่ผักลงก่อนให้มันหอม
อ่ะ ในการนั่นล่ะ เอาออกได้บาดไปขาดผัก
สุกแล้ว ว้า เหงื่อแตกเบิด บ่าวยัด คนขาวๆ จนดำเบิดพี่น้อง
หม้อข่อยฮ้อนอยู่เด้อ บ่แม่นว่าบ่ฮ้อนเด้อ ฟังเสียง อ่ะ ได้ละ ได้ละ พอละ สะบัดคอสู้นะ
เบิ่ง <laughs> แต่ยกก็สิหลุดแล้ว <laughs> สิมาสะบงสะบัด สิบ่ได้กิน
โอเค เรียบร้อย ปิดแก๊ส ปิดแก๊ส <laughs> อย่าเฮ็ดนะ หูหม้อสิหัก
ไปละ
ไปชิมซะก่อนกว่า เออ ปิดแก๊ส
บ่ปิดดอก กินฮ้อนๆ
กินฮ้อนๆ บ่ โอ้ คักคัก ชิมให้พี่น้องเบิ่งแหน่ เห็นว่าก็ได้ เฮ็ดแล้วก็ได้ นัวหรือเค็มหรือจาง
กินฮ้อนซ้อนกลาง โอ้ วิญญาณหอยลายบ่อันนี้ นัวอีกจักหน่อย แต่ซ้อนหอยอีกจักหน่อยคักเลยบ่
ลืม ไปซื้อซอสหอยที่อยู่ตลาดนี่
พอแล้ว แซ่บละ
อ๋อ โอเค บอกลา อำลาพี่น้องนะ ไปกิน ไปเฮ็ดไปกินเด้อ
มาส่องไกลๆ นะ งานเพิ่น
เพิ่น
บ่าวยัดอยากนำล่ะ ไปแล้วพี่น้อง
บ่าวยัดเป็นฮ้อนสิตายแล้วนี่
มาให้บ่าวยัดกินนะ
บ่ บ่ บ่กิน บ่กิน โอ้ย ฟดคักกะเรียวแน่เนาะ
ไปแล้ว <laughs> สำหรับมื้อนี้ลาไว้เพียงเท่านี้ มื้อหน้ามาพ้อกับเมนูหยังจั่งว่ากันใหม่ โอ้ย <laughs> คอก็สิหักเลย ไปละจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย